งามงามงาม <coughs> ถือว่าเป็นเมืองกรุงที่มีทะเลได้ โอ้โห กราบสบายดีพี่น้องปองป่ายสู่คู่สู่คน สบายดีเข้าสู่ช่อง ลูกผู้ไทย Channel มื้อนี้ พร้อมด้วยทางแฟนเพจบ่าวผู้ไทย Official มื้อนี้บ่าวผู้ไทยสิมา Reaction ถือว่าเกี่ยวกับเมืองพัทยาเนาะเป็นเมืองที่สวยงาม อีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไปติดตามพร้อมๆกันก่อนจะไปติดตามอย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวผู้ไทยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป ไปติดตามพร้อมๆกันเลย โอ้ บางมุมพี่น้องไง งามงามงาม <coughs> ถือว่าเป็นเมืองกรุงที่มีทะเลได้ โอ้โห ถือว่าจุดชมวิวก็บ่แม่นธรรมดา อืม อ่างน้ำบ่หรืออะไร แต่บ่ฮู้ก็คอมเมนต์ให้บ่าวผู้ไทยรู้จักนำได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหบรรย บรรยากาศกลางคืนแฮ่งงามคัก สุดยอดสุดยอด มุมสูงพี่น้องภาพมุมสูง ก็ต้องขอขอบใจหกสิบหกดวงใจเด้อพี่น้องที่กดติดตาม ในปัจจุบันนี้เนาะขอบอกขอบใจ แล้วก็พี่น้องเฮาก็ฝากเข้ามาติดตามให้หลายๆขึ้นตืมแน่เนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อสำหรับช่องน้อยๆอ่าอย่างลูกผู้ไทย Channel นี่เนาะ โอ้ตึก สุดยอดเลย สิเป็นตึกที่ว่าตั้งอยู่แคมทะเลเนาะงามหลายพี่น้อง ถือว่าเมืองพัทยาเนี่ยก็เป็นเมืองหนึ่งเนาะถือว่าเป็นบ่อนที่ว่า แหล่งท่องเที่ยวที่ว่าชาวต่างชาติหรือว่าภายในแล้วก็ คนต่างชาติเข้ามา ท่องเที่ยวก็ว่าเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณอยู่สิบ สิบห้าล้าน กว่าคนเนาะถือว่าเข้ามาท่องเที่ยวในเฉพาะเมืองพัทยา โอ้สามตึกนี่ถือว่าใหญ่เลย ว้าว ก็ต้องขอขอบใจทางเจ้าของวิดีโอเด้อ อยู่ในช่องมองอีกมุมเนาะ เป็นทิวทัศน์ธรรมชาติ ตั้งอยู่แคมน้ำทะเลก็เลยว่าคัก โอ้ เส้นทางรถท่องเที่ยวกับบ่ได้ขาดสาย ถือว่างามหลายพี่น้องงามหลาย มีโอกาสก็อยากไปลิ้นไปเที่ยวอยู่ทางเมืองพัทยาเนาะคักหลายพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ถือว่าผ่านการ reaction มานี่ก็จบพี่น้องเนาะถือว่านั่นก็คือภาพมุมสูงของเมืองพัทยาเนาะพี่น้องถือว่ามีความงามสวย เป็นแต่น่าไปท่องไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะถือว่าจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยขอขอบใจที่ติดตามแต่ต้นจนจบเด้ออย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสุขทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี ทุกท่านเนาะ